สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะก็อยู่กับช่อง Aungpao Channel นะคะ อย่างแรกนะคะเราก็ต้องขอโทษทุกคนเลยนะคะ ที่หายไปประมาณ สี่ถึงห้า เดือนเลย เนื่องจากโรงเรียนของเราเนี่ยได้มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ คือตอนนี้เราได้สอบพาชั้นจากม สอง ขึ้นม สี่ นะคะ ในโปรแกรม Cambridge International Program นะคะ หรือเรียกสั้นๆว่า ซี ไอ พี นั่นเองค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่ม สี่ แล้วนะคะ ก็คือเราเลือกเป็น Business Program นะคะ ก็หลังจากที่เราได้เข้ามาโปรแกรม Cambridge มาทั้งหมด สาม เดือนนะคะ เราก็ได้เจอเพื่อนใหม่นะคะ ที่แบบเออมาจากต่างโรงเรียนเลย แล้วก็ได้เจอครูใหม่ด้วยนะคะ คือแบบสนุกมากเลยนะคะ แล้วก็ห้องเราเนี่ยมีทั้งหมด สิบห้า คนนะคะ ก็วันนี้นะคะเราจะมาจัดกระเป๋าไปโรงเรียนพรุ่งนี้กันนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าเราจะเตรียมอะไรไปบ้างนะคะ ก็ไปดูกันเลย อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าของเรานะคะ ที่เราจะใช้ ในนี้ก็ เดี๋ยวต้องมาจัดใหม่หมดเลย มีคูมองแล้วก็ สมุดเรียนนะคะ แต่เราต้องมาจัดใหม่ มีลูกอมด้วยทุกคน คือแบบไม่ได้ไปโรงเรียนมาหนึ่งอาทิตย์ คือคิดถึงเพื่อนมากเลยค่ะทุกคน ดีใจอะพรุ่งนี้ได้ไปโรงเรียนละ อย่างแรกที่เราจะเอาไปนะคะ ทุกคนก็คือแมสนะคะ ก็คืออ่ะเอาไปเผื่อเผื่อแบบเออลืมบ้างหรือว่าแบบแมสหายบ้างแมสขาดบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้หม่าม้าสั่งให้เอาไปนะคะ อย่างที่สองนะคะก็ แอลกอฮอล์ค่ะทุกคน อันนี้เป็นแบบสเปรย์แล้วก็อันนี้เป็นแบบเจล คือดีมากเลยอะ ดีมาก ก็จะเอาไปทั้งหมดสองอันเลยนะคะ อันนี้มันเป็นแบบ มีกลิ่นพีชด้วยอะทุกคน เราใส่ตรงข้างๆนี้ไปนะคะ ต่อไปที่เราจะเอาไปนะคะก็คือ สมุดนะคะ หลายเล่มมาก เราจะใส่เข้าไปในกระเป๋านะคะ แล้วก็พวกหนังสืออะไรเงี้ยเดี๋ยวเราจะใส่เข้าไปในถุงนะคะ อุ้ยมีน้ำด้วย แล้วก็มีปากกาที่ ติดค้างอยู่ในนี้มานานแล้ว เย้ มาใส่หนังสือกันค่ะทุกคน แล้วก็เจ้า sketchbook นะคะสำหรับวาดรูป แล้วก็ school note นะคะ ก็จะใส่เข้าไปในนี้ด้วย อืม เย้เดี๋ยวเราไปจัดตลับดินสอกันเลยดีกว่า นี่นะคะ ก็จะเป็นตลับดินสอของเรานะคะ นี่ เป็นน้องกระต่าย ก็เดี๋ยวเราจะใช้อันนี้นะคะ เป็นตลับดินสอเหมือนกัน อันนี้เราได้มาจากคุมองนะคะ นี่น่ารักไหม เดี๋ยวเราจะมาใส่ไฮไลท์นะคะ น่ารักมากเลย คือแบบในนี้คือเครื่องเขียนเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะเอาอะไรไปบ้าง เราต้องเททุกอย่างออกมาก่อน หล่นค่ะทุกคน ตอนนี้ว่างเปล่านะคะ ไม่มีอะไร เดี๋ยวเราจะมาเอาเครื่องเขียนมาใส่ในนี้กัน อย่างแรกที่เราจะเอาไปนะคะ ก็จะเป็นปากกาดำน้ำเงินแล้วก็แดงนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะเอาไป ซึ่งก็เตรียมมาเยอะมากเลย นี่ แล้วก็อันนี้จะเป็นปากกาดำที่น่ารักมากๆเลยนะคะ นี่ลายน่ารักมาก แล้วก็จะมีลิควิดยางลบแล้วก็ไส้ดินสอนะคะ ตลับดินสอ ตลับดินสอ ไม่ใช่สิ ดินสอนะคะ แล้วก็ปากกา อันนี้เป็นปากกาแครอท เป็นอะไรนะ เป็นสีดำนะคะ อันนี้ดีมากทุกคน อันนี้จะบอกว่าดีมากๆ เป็นแบบปากกามีหลายสีด้วยนะคะ นี่เราจะเอาดินสอ สอง บี นะคะ แล้วก็ ปากกาตัดเส้นนะคะ ไปด้วย อันนี้เป็นกระดาษที่เราเอาไปวาดรูปกับเพื่อนนะคะ แล้วก็อันนี้เพื่อนวาดให้ น่ารักมาก อันนี้เป็น มันคืออะไรอะแพะ อ๋อ เป็นแกะทุกคนแกะ แต่มิสอนี้คือใส่ของได้เยอะมากเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโน้ตนะคะ เผื่อแบบโน้ตการบ้าน โน้ตงาน หรือว่าเอาไปวาดรูปเล่นอะไรอย่างนี้นะคะ พกติดไปก่อน แล้วก็โพสต์อีก แล้วก็มีแบบดินสอเอาไปแล้ว แต่ว่าเอาไปอีกด้ามหนึ่งแล้วกัน แล้วก็ไม้บรรทัดนะคะ อันนี้ดีมากทุกคน ยาว โอเค แล้วอันนี้ก็คือ ไม่ได้เอาไปนะคะ อันนี้คือเก็บไว้ที่บ้าน อร่อย นี่ก็จะเป็นไฮไลท์ทั้งหมดหกสีที่เราจะเอาไปโรงเรียนนะคะ นี่ ก็เดี๋ยวเราจะใส่เข้าไปในนี้นะคะ พอดีเลยทุกคน แล้วเดี๋ยวเราก็จะปิด นี่ ใส่ในกระเป๋านะคะ อันนี้ใส่เข้าไปในกระเป๋าเลย นี่ โอ้ แล้วก็ เอากระเป๋าตังค์ไปด้วยนะคะ นี่อันนี้มันเป็นคู่กันด้วยแหละ เราติด ติดตรงไหนดีอะเป็นพวงกุญแจ เป็นกระเป๋าตังค์ก็ได้พวงกุญแจก็ได้นะคะทุกคน อ๋อ อ๋อ มันติดตรงนี้ ก็จะเป็นอย่างนี้ แต่เดี๋ยวเราจะเก็บใส่เข้าไปใน ช่องอย่างนี้ดีกว่า เรายังมีสมุดที่ยังไม่ได้เอาเข้าไปในกระเป๋านะคะ อีกสามเล่มนะคะ แล้วก็แฟ้มเรียน อันนี้คือดีมากทุกคน อันเนี้ยมีมันมีหลายช่องมากๆเลย แบบแยกเป็นวิชาวิชาได้ <laughs> เมื่อกี้ตกใจมาก ยัดได้ไหม ใส่ได้หรือเปล่าเนี่ย โอเค ได้ค่ะทุกคน นี่ มันก็พอดีกับกระเป๋านะ แล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรนะ อ๋อ หนังสือ แล้วก็สมุดนะคะ เดี๋ยวขอใส่เข้าไปในตรงนี้แล้วกัน โอเค เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์ที่เราจะเอาไปให้เพื่อนพรุ่งนี้นะคะ ก็เป็นสติกเกอร์ที่เพื่อนเนี่ยสั่งจากร้านเรานะคะ ชื่อว่าร้านอังเปาช็อปนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะกับคลิปจัดกระเป๋าไปโรงเรียน ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย